เจริญพรท่านผู้มีจิตเมตตากรุณา ใจบุญใจกุศลทุกๆท่าน วันนี้ เป็นวันเสาร์ ที่สามสิบกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจมาวัด เพื่อมาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเปรียบเหมือนกับการ ซื้อประกันภัย พระพุทธเจ้าเป็นเหมือนบริษัทประกันภัย ถ้าเราปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอน เราก็จะได้รับประกันภัย ประกันภัยก็มีหลายแบบด้วยกัน ถ้าต้องการประกันไม่ให้ไปเกิดในอบาย ก็ต้องรักษาศีลห้า ถ้าเรารักษาศีลห้าได้ พระพุทธเจ้ารับประกันว่าจะไม่ต้องไปเกิดในอบาย แล้วถ้าตายไปอยากจะไปสวรรค์ ท่านก็บอกว่าให้ทำบุญด้วย รักษาศีลด้วย ตายไปก็ได้ไปเป็นเทวดา ชั้นต่างๆ ถ้าไม่ได้ทำบุญทำทาน แล้วไม่ได้ทำบาป คือรักษาศีลได้ แต่ไม่ได้ทำบุญ ตายไปก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์นี้ก็คือผู้ที่ไม่ได้ไปไม่ได้ทำบุญไม่ได้ทำบาป ตายไปก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ แล้วถ้าตายไปอยากจะไปสูงกว่าชั้นเทวดา ก็ต้องปฏิบัติสมถภาวนา เจริญพุทโธ นั่งสมาธิ ทำใจให้สงบ พอใจสงบก็จะไปถึงสวรรค์ชั้นพรหม แล้วถ้าอยากจะไปสวรรค์ของพระอริยเจ้า สวรรค์ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดแก่เจ็บตาย ก็ต้องปฏิบัติทำขั้นอีกขั้นหนึ่ง ที่เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา วิปัสสนาก็คือความรู้แจ้งเห็นจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดแล้วดับ ทุกข์เพราะว่ามันไม่ได้เป็นของเรา เดี๋ยวสักวันหนึ่งของต่างๆที่เรามีอยู่นี้ก็จะกลายเป็นของคนอื่นไปหมด เสื้อผ้าที่เราซื้อมา กระเป๋าที่เราซื้อมารองเท้าที่เราซื้อมา เพชรเนินจินดาที่เราซื้อมา รถยนต์บ้าน ข้าวของอะไรต่างๆเดี๋ยวเวลาตายไปเราเอาไปไม่ได้เลย กลายเป็นของคนอื่นไปหมด เพราะนี่คือความจริงของโลกนี้ ของต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้เป็นสมบัติชั่วคราวของพวกเรา พอร่างกายนี้ตายไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่นี้ เราเอาไปไม่ได้เลย เอาไปได้แต่ผลที่เราได้ทำประกันภัยไว้กับพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ทำบาปเราก็ไม่ต้องไปอบาย ถ้าเราไม่ทำบาปและทำบุญ เราก็จะไปเป็นเทพ ถ้าเราเจริญสมถะภาวนา นั่งสมาธิทำใจให้สงบได้ เราก็จะไปสวรรค์ชั้นพรหม แล้วถ้าเรามีดวงตาเห็นธรรมเห็นว่าทุกอย่างในโลกนี้เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันไม่ได้เป็นของเรา ทุกข์เพราะว่ามันจะต้องจากเราไป ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็จะไม่อยากได้อะไร เพราะไม่มีใครอยากจะทุกข์กัน ที่ทุกข์กันก็เพราะว่าหลง เห็นผิดเป็นชอบเห็นทุกข์เป็นสุขทุกวันนี้พวกเราเดินเข้าหากองทุกข์กันโดยไม่รู้สึกตัว เพราะคิดว่าเป็นกองสุขกัน อะไรที่พวกเราคิดว่าเป็นกองสุขก็ลาภยศสรรเสริญความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ ที่เราคิดกันว่าเป็นกองสุขกัน เวลาได้มาก็ดีอกดีใจ แต่พอเวลาเสียไปก็ร้องห่มร้องไห้อยากจะกระโดดตึกตายกัน อันนั้นก็เกิดจากการที่เราไปเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นกองทุกข์ว่าเป็นกองสุข ไม่เห็นว่าสิ่งที่เราได้มาสักวันหนึ่งมันจะต้องมีวันเสื่อมมีวันหมดไป เวลามันหมดไปนี่ใจแทบจะขาด ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ วันก่อนมีคนเสียเสียตาไปข้างหนึ่งบอกว่าทุกข์ทรมานมาก เพราะอยากจะได้คืนมา อยากยังไงก็ไม่มีวันที่จะได้คืนมา เพราะว่ามันถึงเวลาที่มันจะไป เมื่อมันไปต่อให้เป็นเทวดาก็ดึงมันกลับมาไม่ได้ เพราะนี่คือธรรมชาติของสิ่งต่างๆที่พวกเราไปคิดว่าเป็นความสุขกัน เราหาลาภยศสรรเสริญหาตาหูจมูกลิ้นกายกันเพื่อที่เราจะได้มา หาความสุขต่างๆแต่พอตาบอดปั๊บก็ทุกข์แล้ว จะดูหนังก็ดูไม่ได้แล้ว ถ้าหูหนวกขึ้นมาจะฟังเพลงก็ฟังไม่ได้แล้ว นี่คือ สิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเป็นกองสุขกัน เราเข้าหากันแล้วก็ร้องห่มร้องไห้กัน คิดว่ามีแฟนแล้วจะมีความสุข พอได้แฟนมาแล้วก็เท่ากับไปได้คู่ชกมาได้คู่ซ้อมมา เรากลายเป็นกระสอบทรายไปโดยไม่รู้สึกตัว อยู่ดีๆไม่ชอบเป็นอยู่คนเดียวสบายไม่ชอบชอบไปเป็นคู่ชกคู่ซ้อม เพราะความหลงคิดว่ามีแฟนแล้วจะมีความสุข แล้วเป็นยังไงพอมีแฟนแล้วสุขหรือทุกข์กันแน่ เวลาแฟนเขาหนีไปเที่ยวกับคนอื่นนี่ก็ร้องห่มร้องไห้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เวลาทะเลาะกันก็ถูกเขาทุบถูกเขาตี เนี่ยเป็นความทุกข์ทั้งนั้น เพราะเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราไม่ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ากัน ถ้าเราฟังคำสอนแล้ว รับรองได้ว่าพระพุทธเจ้ารับประกันว่าเราจะไม่มีความทุกข์ ถ้าไม่อยากจะมีความทุกข์ซื้อประกันภัยของพระพุทธเจ้าจะป้องกันความทุกข์ได้ทุกรูปแบบ แต่จะต้อง ปฏิบัติธรรมขั้นสูงสุดคือขั้นวิปัสสนา แต่ก่อนที่เราจะขึ้นถึงขั้นวิปัสสนาได้เราต้องขึ้นไปขั้นสมถะก่อน แล้วก่อนจะขึ้นขั้นสมถะได้ก็ต้องขึ้นไปชั้นศีลก่อน ก่อนที่จะขึ้นชั้นศีลได้ก็ต้องไปขึ้นชั้นทานก่อน เพราะว่ามันมีความยากต่างกันไง ชั้นทานนี่มันง่ายเหมือนเหมือนขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองนี่เดินขึ้นง่ายแต่พอชั้นศีลนี่มันขึ้นชั้นสี่ชั้นห้า มันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นถึงแม้ว่า ขั้นวิปัสสนานี้จะเป็นขั้นที่ดีที่สุดแต่ถ้าเรายัง ไม่มีกำลังเราขึ้นไปไม่ได้ เราต้องขึ้นไปจากขั้นต่ำก่อน ทำทานให้ได้ก่อน ปล่อยวาง สมบัติเข้าของเงินทองให้ได้ก่อนละความโลภอยากได้เงินทองให้ได้ก่อนถ้ายังโลภยังอยากได้เงินทองอยู่ก็จะเสียดายเงินทอง จะไม่อยากทำบุญทำทาน ถ้าทำก็ทำพอหอมปากหอมคอซึ่งไม่เรียกว่าเป็นการทำทาน ทำทานจริงๆต้องทำแบบ พระพุทธเจ้าทำแบบพระเวสสันดร ทำแบบนั้นถึงจะได้อานิสงส์ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นก็จะได้รักษาศีลได้ไปภาวนาได้ คนที่ยังติดอยู่กับการหาเงิน ใช้เงินซื้อความสุขต่างๆอยู่ จะไม่สามารถที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้ เพราะเวลาหาเงินนี้อยากจะหาแบบง่ายๆหาแบบเร็วๆหาแบบมากๆวิธีที่จะหาแบบนี้ก็คือต้องโกหกบ้างต้องโกงบ้าง ต้องทำอาชีพไม่สุจริตบ้างถึงจะได้เงินเร็วๆเห็นไหมพวกที่เขาไปสมัครเป็นสสไปสมัครเป็นรัฐมนตรีเพราะเขารู้ว่าวิทางนี้ทางหาเงินได้ง่ายได้เร็ว พอเป็นแล้วเซ็นชื่อแก๊กเดียวก็มาแล้ว ยี่สิบล้านสามสิบล้าน ห้าร้อยล้านอยู่ที่ลายเซ็นนี่เอง แต่มันต้องไปทำบาป ไปช่อโกงช่อลาดบังหลวง เอาเงินภาษีของประชาชนที่เขาให้ไปพัฒนาประเทศ ให้ไปใช้ปกป้องประเทศเอาไปเข้ากระเป๋าของตัวเองนี่คือถ้ายังมีความโลภแบบนี้อยู่จะไม่มีวันที่จะรักษาศีลได้ จะไม่มีวันที่จะทำบุญได้ ทำบุญก็ทำแบบเอาหน้าเอาตา ทำบุญเพื่อ จะได้ให้เขา เห็นว่าเราเป็นคนใจบุญสุนทานเขาจะได้เลือกเราเวลาเราลงเลือกตั้ง อันนี้ทำแบบนี้ไม่ได้บุญ ไม่ได้เป็นเป้าหมายของการทำบุญทางพระพุทธศาสนา การทำบุญทำทานนี้ก็เพื่อให้เราตัดที่พึ่งทางนี้ไป อย่าพึ่งเงินทองเพราะว่าเงินทองนี้มันทำให้เราทุกข์ได้ เวลาล้มละลายเวลาหมดเนื้อหมดตัวนี้คิดฆ่าตัวตายกันทั้งนั้น เพราะเราไปพึ่งเงินทอง พอเราไม่มีเงินทองเป็นที่พึ่งเราก็ไม่มีที่พึ่ง เมื่อเราไม่มีที่พึ่งเราก็มีแต่ความทุกข์ทรมานใจ เราก็อยากจะฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นอย่าไปพึ่งเงินทอง พึ่งเท่าที่จำเป็น เงินทองนี้ เอามาพึ่งเพื่อซื้ออาหารได้ซื้อเสื้อผ้าได้ซื้อยารักษาโรคซื้อที่อยู่อาศัยได้ แต่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อแบบหรูหราไม่ต้องซื้อแบบ ฟุ่มเฟือย ซื้อแบบสมถะมักน้อยสันโดษจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนมาก อาหารกินมื้อละห้าสิบก็อิ่มเหมือนกันอาหารมื้อละห้าร้อยกินแล้วก็อิ่มเหมือนกัน ถ่ายออกมาก็เหมือนกัน พอถ่ายออกมาก็ไม่มีใครอยากได้เหมือนกันอย่าไปบอกว่านี่อุจจาระห้าร้อยบาท ต่างจากอุจจาระห้าสิบบาทมันไม่ต่างกัน มันเหมือนกัน มันทำหน้าที่ได้เหมือนกัน มันทำให้ร่างกายอิ่มเหมือนกัน ฉะนั้นเราอย่าไปหลงไหลกับการใช้เงินทองแบบฟุ่มเฟือย เพราะมันจะกดดันให้เราต้องไปหาเงินหาทอง จะทำให้เราไม่มีเวลาที่จะไปทำสิ่งที่ดีไปซื้อประกันได้ ถ้าเราใช้เงินน้อยเราจะมีเงินเหลือใช้ แล้วเราก็จะมีเงินมาทำบุญมาซื้อประกันภัยทาง ของพระพุทธศาสนาได้ ถ้าเรามัวแต่หาเงินเราก็จะไม่มีเงินทำบุญแล้วเราก็จะไม่รักษาศีล เพราะการรักษาศีลนี้มันเป็นอุปสรรคต่อการหาเงินหาทองนั่นเอง พ่อค้าแม่ค้านี่ว่ามาวัดทีไรเขาบ่นเรื่อยว่าถ้ารักษาศีลแล้วมันทำมาหากินลำบาก เพราะเขายังต้องพูดโกหกเขายังต้องโกง โกงตาชั่งบ้างนับผิดบ้าง นับให้มันน้อยลงไปบ้างผสมของไม่ดีปนเข้าไปบ้างอย่างนี้เพื่อเขาจะได้กำไรเยอะๆมีรายได้เยอะๆเพราะเขายังมีความโลภอยากได้เงินเพราะเขายังต้องพึ่งเงินเป็นเครื่องมือหาความสุขพอได้เงินมาก็ไปซื้อของต่างๆที่ทำให้เขามีความสุขอยากได้อะไรก็ซื้อมาอยากดูอะไรก็ไปดู อยากฟังอะไรก็ไปฟัง อยากดื่มอยากรับประทานอะไรก็ไปดื่ม เขาเลยไม่สามารถที่จะทำทานได้ไม่สามารถรักษาศีลได้ แต่ถ้าเขาไม่ใช้เงินทองซื้อความสุขใช้เงินทองมาซื้ออาหารให้กับร่างกาย ซื้อปัจจัยสี่ให้กับร่างกาย เขาก็จะมีเงินทองเหลือมาทำบุญ แทนที่จะเอาเงินนี้ไปซื้อของฟุ่มเฟือยเอามาทำบุญแล้วจะมีความสุขใจ มีความสุขใจแล้วก็จะมีความเมตตา เพราะคนที่ทำบุญนี้ อยากจะช่วยคนอื่นอยากจะให้คนอื่นมีความสุขก็เลยเกิดความเมตตาขึ้นมา มีความเมตตาก็จะไม่ชอบทำบาป คนที่มีความเมตตาอยากให้คนอื่นมีความสุขจะไม่อยากให้คนอื่นมีความทุกข์ก็จะไม่อยากฆ่าผู้อื่นจะไม่อยากลักทรัพย์ของผู้อื่นจะไม่อยากจะพฤติประพฤติผิดประเวณี จะไม่อยากโกหกหลอกลวงผู้อื่น เพราะทำไปแล้วจะทำให้เขาเดือดร้อน ทำให้เขาเสียหาย คนที่มีแต่ให้จะไม่อยากจะทำร้ายใคร ก็จะสามารถรักษาศีลได้ นี่คือเรื่องของการ ที่เรามาทำบุญกัน เพื่อที่เราจะได้ตัดความโลภในเงินทอง มีเงินมากเกินไปก็เอาไปทำบุญเสีย อย่าเอาไปซื้อของฟุ่มเฟือยอย่าเอาไปเที่ยวเพราะมันจะเป็นเหมือนซื้อยาเสพติด เพราะว่าใช้เงินแบบนี้แล้วมันจะติด มันอยากจะใช้อยู่เรื่อยๆแล้วพอเงินไม่พอใช้ก็จะทุกข์จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราเอาเงิน นี้มาทำบุญมันจะทำให้เรามีความอิ่มใจมีความสุขใจจะทำให้เราไม่อยากจะไปเที่ยวไหนไม่อยากจะซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆเราจะซื้อก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นจริงๆเช่นเสื้อผ้าขาดหรือใส่ไม่ได้แล้วเราค่อยซื้อมา รองเท้าขาดกระเป๋าหายไป ไม่มีกระเป๋าใช้ถึงค่อยซื้อไม่ใช่เห็นอะไรก็ซื้อมาหมดเพราะความอยากได้ถ้าซื้อแบบนั้นมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยต้องไปทำบาปในการหาเงินหาทอง ก็ไม่สามารถซื้อประกันภัยป้องกันไม่ให้เราไปเกิดในอบายได้ เพราะถ้าเราทำบาปแล้วก็แสดงว่าเราไม่มีประกันภัย ตายไปก็ต้องไปอบาย ไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรตไปตกนรก เพราะว่าเราไปทำบาปกัน นี่คือ การมาซื้อประกันภัยของพระพุทธศาสนา ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าต้องอย่าใช้เงินทองเป็นที่พึ่ง ใช้บุญเป็นที่พึ่งใช้ศีลเป็นที่พึ่ง เพราะเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ทำบุญแล้วเราจะมีทรัพย์รอเราอยู่ภายภาคหน้า เวลาเรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ เราจะมีเงินทอง รอเราอยู่เช่นมาเกิดเป็นลูกเศรษฐี ไม่ต้องดิ้นรนไปหาเงินทองให้เหนื่อยยากมีพ่อแม่หามาให้เรา ก็เพราะว่าชาติก่อนเราเคยทำบุญไว้ พอชาตินี้เรากลับมาเงินบุญก็จะส่งให้เรากลับมาอยู่กับทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง ถ้าไม่ได้ทำบุญกลับมาก็ต้องมาหาเอง กลับมาก็กลับมาเกิดเป็นคนยากจนถ้าอยากจะรวยก็ต้องไปหาเงินหาทองเองนี่คือประกันภัยของพวกเราในอนาคต ถ้าอยากจะไม่ยากจนพยายามทำบุญให้เยอะๆยอมจนในชาตินี้ดีกว่าแล้วไปรวยในชาตินี้จนแบบเราควบคุมได้ คือจนแบบเราสามารถอยู่ได้อย่างสบายเพราะเรามีเงินทองพอที่จะซื้อข้าวของสิ่งที่จำเป็นให้เราอยู่ได้อย่างสุขสบาย แล้วพอเรามีเงินเหลือมากไปกว่านั้นเราก็เอาไปทำบุญ แล้วต่อไปเวลาเรากลับมาเกิดใหม่เราจะได้สบาย แล้วตายไปก็ไปเป็นเทวดา ไม่ต้องไปเกิดในอบาย ถ้าเรารักษาศีลได้ สองข้อนี้ ซื้อประกันสองข้อนี้แล้วรับรองได้ว่าตายไปไม่ไปเกิดในอบาย ประกันภัยก็คือศีลห้ากับ การทำบุญทำทาน ทำไปเรื่อยๆรักษาศีลห้าไปเรื่อยๆตายไปไม่ต้องไปอบายอย่างแน่นอน ถ้าอยากจะไปสูงกว่านั้นก็ต้องเปลี่ยนศีลห้ามาเป็นศีลแปด เพราะจะขึ้นไปสวรรค์ชั้นพรหมนี้ต้องใช้กำลังมากหน่อยศีลห้ากำลังไม่พอ ต้องเพิ่มเป็นศีลแปด แล้วก็ต้องเจริญสมถภาวนา นั่งสมาธิทำใจให้สงบ ถ้าใจสงบเป็นฌานก็จะได้สวรรค์ชั้นพรหม สวรรค์ชั้นพรหมก็มีหลายชั้นตามกำลังของความสงบที่มีหลายชั้น ฌานนี่มีถึงแปด แปดชั้นด้วยกัน ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ เรียกว่ารูปฌาน แล้วก็มีอรูปฌานอีกสี่เป็นแปดถ้าอยากจะขึ้นไปสวรรค์ชั้นพรหมที่มีความสุขมากกว่าสวรรค์ชั้นเทพ ก็ต้องรักษาศีลแปด แล้วก็เจริญสมถภาวนา เพราะว่าถ้าไม่รักษาศีลแปดจะไม่มีเวลามานั่งสมาธิ แต่ถ้ารักษาศีลแปดก็จะมีเวลาเพราะว่า เราไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้ จะไปเที่ยวก็ไปไม่ได้จะไปดูหนังฟังเพลงก็ไปไม่ได้ ต้องไปอยู่วัดอย่างเดียว พอไปอยู่วัดก็มีเวลาว่างมีเวลามาเจริญสติเดินจงกรมนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ พอได้ปฏิบัติไปจิตก็จะค่อยๆสงบไปเป็นฌานขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้นไป ตายไปก็ได้ไปเป็นพรหมอย่างแน่นอน นี่คือประกันภัย ชนิดที่สามก็คือรักษาศีลแปด แล้วก็เจริญสมถภาวนา แล้วถ้าอยากจะไปสูงกว่านั้นไปแบบไม่กลับ สวรรค์ชั้นพรหมนี้ไปยังต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่เพราะมันยังเสื่อมได้ ถ้าจะไปแบบไม่กลับก็ต้องซื้อประกันภัยขั้นที่สี่ที่เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา ต้องศึกษาดูความจริงของสิ่งต่างๆว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยงเช่นร่างกายของเรานี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง มันเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าหรือมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเกิดมาแล้วมันก็โตขึ้นมาพอโตเต็มที่มันก็เริ่มแก่ แก่แล้วมันก็เริ่มเจ็บเจ็บมากๆเดี๋ยวมันก็ตาย นี่คือความไม่เที่ยงเราต้องมาศึกษามามองให้เห็นเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ไม่ไปยึดไปติดมันไม่ไปพึ่งอาศัยมัน ตอนนี้เราพึ่งอาศัยร่างกายเพราะว่าเรายังต้องมีความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายอยู่ ยังอยากไปเที่ยวยังอยากดูยังอยากฟังยังอยากดื่มยังอยากรับประทานอะไรต่างๆอยู่ก็ต้องมีร่างกาย แต่ถ้าเรามีความสงบที่เกิดจากการเจริญสมถภาวนา แล้วเราเห็นว่าร่างกายนี้พึ่งไม่ได้ ร่างกายนี้เป็นที่พึ่งชั่วคราว เวลา มันแก่เวลามันเจ็บเวลามันตายนี้เราเอามาหาความสุขไม่ได้เราก็เลิกอย่าไปพึ่งมันเรามาพึ่งความสุขที่เกิดจากการนั่งสมาธิดีกว่า เพราะเวลาจิตสงบนี้เราได้ความสุขที่ดีกว่าการที่เราใช้ร่างกายไปหาความสุขต่างๆแต่เราต้องมีปัญญาต้องเห็นภัยของร่างกายเห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย ว่าสักวันหนึ่งเราจะพึ่งมันไม่ได้ ดังนั้นเราต้องสร้างที่พึ่งที่ดีกว่ามาทดแทนที่พึ่งของร่างกาย ที่พึ่งที่ดีกว่าก็คือการทำใจให้สงบเนี่ยนั่งสมาธิ ใจสงบแล้วจะมีความสุขมาก มากกว่าความสุขที่เราได้จากการใช้ร่างกายไปดูไปฟังไปดื่มไปรับประทานไปทำอะไรต่างๆพอเรามีความสุขที่ดีกว่าเราก็เลิกพึ่งร่างกายได้ เพราะเราเห็นด้วยปัญญาแล้วว่าร่างกายนี้ต่อไปจะต้องแก่เจ็บตาย ถ้าเราไปพึ่งร่างกายเวลาพึ่งไม่ได้เราจะทุกข์มาก เวลาไปหาหมอหมอบอกไม่สบายนี่ก็ไม่สบายใจแล้ว ถ้าบอกเป็นเนื้องอกขึ้นมายิ่งไม่สบายใจใหญ่ ถ้าเป็นเนื้องอกก็อยากจะรู้แล้วว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง ถ้าเป็นมะเร็งนี่หัวใจก็ตกไปอยู่ที่เท้าเลย ไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะอยู่ต่อไป เพราะรู้แล้วว่าต้องเสียร่างกายนี้ไป เสียร่างกายก็เท่ากับเสียทุกอย่างที่เรามีอยู่ไป แต่ถ้าเรามีความสงบเราจะไม่เดือดร้อน เรารู้ว่าเรามีที่พึ่งที่ดีกว่าทำใจให้สงบ ใจนี้ไม่ต้องมีร่างกายก็ทำได้ทำใจให้สงบได้อยู่ได้โดยไม่ต้องมีร่างกาย ผู้ที่มีความสงบแล้วเขาจะไม่เดือดร้อนถ้าเขามีปัญญาเขาก็จะเลิกพึ่งร่างกายเพราะเขารู้ว่าร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ถ้าไปพึ่งมันแล้วจะต้องเป็นทุกข์ เพราะเวลามันพึ่งไม่ได้เราก็จะทุกข์ ดังนั้นเราอย่าไปพึ่งร่างกาย เราอย่าไปพึ่งสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ อย่าไปพึ่งลาภยศสรรเสริญ อย่าไปพึ่งสิ่งต่างๆเพราะว่ามันไม่เที่ยงเหมือนกัน ได้มาแล้วเดี๋ยวมันก็หมดไปได้ เงินได้มาใช้ไปมันก็หมด ได้ยศได้ตำแหน่งอะไรเดี๋ยวก็ถูกเขาปลดพออายุหกสิบก็หมดไปแล้วเป็นนายพลนายพันเป็นอะไรก็กลับมาเป็นคนธรรมดา เพราะนี่คือสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้เขาเป็นของชั่วคราวเขามีเจริญแล้วต้องเสื่อมไป อย่าไปอาศัยเขาให้ความสุขกับเรา เพราะเวลาเขาจากเราไปเราจะไม่มีอะไรให้ความสุข มาเอาความสงบดีกว่าความสงบนี้ไม่มีวันจากเราไป จะอยู่กับเราไปตลอด หลังจากที่ร่างกายนี้ตายไปแล้วความสงบก็ยังอยู่กับใจ และมันจะทำให้เราไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ ถ้าเรามีความสงบมีความอิ่มมีความพอเราไม่มีความอยากแล้วเราก็ไม่ต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาทุกข์ใหม่ เราก็จะไปอยู่กับพระพุทธเจ้า ไปอยู่ที่พระนิพพานที่ไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายที่มีแต่บรมสุขปรมังสุขขัง นี่คือประกันภัยชนิดต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พวกเรามาซื้อกัน ให้เลือกซื้อกันไปถ้าเงินน้อยก็เอาขั้นต่ำก่อนทำทานไปก่อน ถ้ามีกำลังมากขึ้นก็รักษาศีล ตอนต้นก็รักษาศีลห้าไป ต่อไปพอรักษาศีลห้าได้ก็ไปรักษาศีลแปดแล้วก็ไปอยู่วัดไปนั่งสมาธิทำใจให้สงบ พอทำใจให้สงบได้ก็ซื้อขั้นที่สี่ซื้อวิปัสสนาซื้อปัญญา มาทำใจให้ฉลาดไม่ให้ไปหลงยึดติดกับสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้เพราะมันไม่เที่ยงมันไม่ใช่เป็นของเราสักวันหนึ่งมันจะต้องจากเราไป เราต้องไม่ไปยึดไปติดต้องพร้อมที่จะให้มันจาก พอเราพร้อมแล้วเราจะไม่ทุกข์กับมัน ถ้าเราพร้อมให้ร่างกายตายเราจะไม่เดือดร้อนเวลามันตาย ถ้าเราไม่พร้อมยังอยากให้มันอยู่เราจะทุกข์มาก นี่คือประกันภัยชนิดต่างๆที่จะสามารถป้องกันไม่ให้เราไปพบกับความทุกข์ในรูปแบบต่างๆได้ เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะพระพุทธเจ้าเป็นคนซื่อตรงเป็นคนไม่คดไม่โกง และไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนอะไรจากเรา เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านมีผลประโยชน์สูงสุดแล้วท่านมีพระนิพพานแล้วท่านมีบรมสุขแล้ว สิ่งต่างๆที่เราจะให้กับพระพุทธเจ้านี้เทียบกับความสุขที่พระพุทธเจ้ามีอยู่ไม่ได้ แต่ที่ท่านมาสอนพวกเราเพราะท่านสงสารพวกเรา อยากให้พวกเราได้สุขได้สบายได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ถ้าเราอยากจะตอบแทนบุญคุณของพระพุทธเจ้าก็ขอให้เราตอบแทนด้วยการปฏิบัติบูชา คือปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้ารู้ว่าพวกเราได้ปฏิบัติได้หลุดพ้นจากความทุกข์ พระพุทธเจ้าก็จะมีความสุข เพราะว่าได้ทำให้พวกเราหลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะไม่มีอะไรจะดีกว่าการหลุดพ้นจากความทุกข์ ต่อให้เป็นมหาเศรษฐีเป็นประธานาธิบดีก็ยังหนีพ้นความทุกข์ไปไม่ได้ ต้องซื้อประกันภัยของพระพุทธศาสนาเท่านั้นถึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆได้ ต้องซื้อทานต้องซื้อศีลต้องซื้อภาวนาสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา ถ้าซื้อประกันภัยทั้งสี่ชนิดนี้ครบรับรองว่าจะประกันความทุกข์ทุกชนิดได้ไม่ให้มีความทุกข์เกิดขึ้นกับเราเลย จึงขอให้ท่านจงมีความมั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขเพื่อการพ้นจากทุกข์ภัยต่างๆที่จะตามมาต่อไป การแสดงก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง โดยทั่วหน้ากันเทอญ